สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 2566 เรื่องการปกครองที่อยู่เหนือตัวท่าน ข้อท่องจำ คนที่ไม่ปกครองจิตใจของตนเองก็เป็นเหมือนนครแห่งหนึ่งที่ปรักหักพัง และไม่มีกำแพง สุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 28 อ่าน 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 24 ถึง 27 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปี1พงศาวดารบทที่ 5 ข้อถึง 6 เนื้อหา พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์เพื่อพระองค์จะได้ครอบครอง ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 26 นี่คือเหตุผลที่ท่านจะค้นพบว่าไม่มีสัตว์ชนิดใดในโลกที่มนุษย์ไม่มีอำนาจเหนือกว่า สิงโต ช้าง ยีราฟ และอื่นๆ อย่างไรก็ตามโปรดทราบว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคือคนที่ควบคุมตัวเองได้ ท่านสามารถมีอำนาจเหนือสัตว์นกและทุกสิ่งในทะเล แต่หากท่านไม่มีอำนาจเหนือตัวท่านเอง ท่านก็จะเหมือนเมืองที่พังทลายและเปิดเผยมากจนเกินควร สุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 28 ให้เราพิจารณาบางส่วนของร่างกายของท่านที่ท่านต้องการมีอำนาจเหนือกว่า 1 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 10 กล่าวว่า ถ้าคุณต้องการมีอายุยืนยาวและมีชีวิตที่ดี จงควบคุมลิ้นของท่าน จงควบคุมมัน ลิ้นนั้นทรงพลังมาก และยากที่จะถูกเลี้ยงให้เชื่อง ยากอบบทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึง 8 หากท่านสามารถกระทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 13 พระคัมภีร์ยังกล่าวอีกว่าท่านควรมีอำนาจเหนือท้องของท่าน ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อที่ 19 เตือนท่านว่าอย่าปล่อยให้ท้องของท่านกลายเป็นพระเจ้าของท่าน หากท่านบอกว่าท่านมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง และไม่สามารถควบคุมท้องของท่าน ท่านอดอาหารไม่ได้ ท่านก็จะไม่มีอำนาจปกครอง เพราะท่านมีพระเจ้าแปลกๆอยู่ในตัวของท่าน ผู้เฒ่าชาวโยรูบากล่าวว่าไม่มีรูปเคารพใดเหมือนท้อง มันร้องขอการเสียสละทุกวัน ท่านต้องควบคุมท้องของท่าน ท่านต้องควบคุมการนอนหลับของท่านด้วย หากท่านจะบอกว่าท่านมีอำนาจ ท่านต้องตัดสินใจได้ว่า คืนนี้ฉันจะไม่นอน ฉันต้องการเข้าเฝ้าอธิษฐาน สุภาษิตบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 11 กล่าวว่า หากท่านไม่ควบคุมการนอนหลับของท่าน ท่านจะพบกับความยากจนและความขาดแคลนอย่างย่อยยับ ท่านต้องควบคุมร่างกายของท่าน ตา มือ และอื่นๆ มีบางสิ่งที่ท่านไม่ควรสัมผัส หรือดูสถานที่ที่ท่านไม่ควรไปประเภทของเพลงที่ท่านไม่ควรฟัง หากท่านต้องการที่จะสิ้นสุดกับเส้นทางในการแข่งขันคริสเตียนของท่าน ด้วยดีท่านต้องมีอำนาจเหนือร่างกายของท่าน 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 24 ถึง 27 ประเด็นสำคัญ ข้าแต่พระเจ้าได้โปรดทรงช่วยเหลือให้ข้าพระองค์ได้ครอบครองชีวิตและร่างกายของข้าพระองค์อย่างสมบูรณ์ ในนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบอีเอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า